ปลาหรือเอียงบ่นี่ รุดแล้วครับซ่อมมึง โอ้ยเห็นตัวแล้วครับ ปลาเอียง ปลาดุกโอ้ยปลาดุกเอ้าก็ดึงอันนี้คักแท้ โอ้ยปลาคอใหญ่มันค่ายพี่น้องมันเตี้ย เห็นบ่ เนี่ย ปลาคอใหญ่มันค่ายปลา ปลาดุก มันกินแล้วมันค่ายเห็นบ่โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคน เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าแล้วครับ หลังจากมาใส่เบ็ดเมื่อนั้นบ่ได้พอโตพี่น้อง พี่น้องก็มาให้กำลังใจอยู่ บ่ได้กับติดตามลุงน้อยคือเก่าแล้วว่าซั่น พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็ได้ ก็เลยมีกำลังใจ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมา มาใส่คือเก่าแล้วครับ ก็เบ็ดก็ซุ่มเก่าแล้วครับสามสิบ สามสิบกว่าหลังครับก็เหยื่อใส่เดือนครับ ก็สิมาใส่ ปลาสิลงไปทางน้อง น้ำแทงครับเพราะว่าน้องเป็ดมือนั้นอู้ยบ่ได้พ่อโตเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าว่าเจ้าว่าใจออกจังนึงแต่ว่าก็มีกำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี มาให้กำลังใจ ติดตามลุงน้อยคือเก่าแล้วว่าซั่นแม่นได้บ่ได้ ก็ให้กำลังใจลุงน้อยคือเก่าว่าซั่น นี่ครับที่ลงไปทั้งน้องน้ำแทงครับลงไปนี่แถว ที่ลงไปที่เลือกเก่าๆครับเพราะว่าน้ำมันลดลงไปแน่แล้ว แต่กี้ก็ใส่อยู่แถวตีนทงแต่ว่าก็สิลงไปหอดใกล้ๆน้องพุ่นล่ะ ผมว่ามันลมหนาวเลยพี่น้อง หรือลมพัดฝนกับบ่ฮู้เด้อ ลมมาเด้ ลมแห้งเติบได้มื้อนี้ ไปพี่น้องไปเบิ่งว่ามัน มันมันสิเป็นจังไดมื้อนี้มันสิ <laughs> เหี่ยวคือมื้อนั้นบ่มาแก้มือก็ว่าได้ครับ ไปพี่น้องไปมันสิค่ำครับ นั่นน้องน้ำแทงครับ นี่ครับนี่ นี่ว่องนี่แถวนี่น้องน้ำแทงโอ้ผมมีแต่หญ้าครับ น้องตื้นๆครับ ก็ยังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็สิเสียบที่บ้านที่เขานกพี่น้อง เขานกร้ายครับ ขาวอากหลากเลยครับ มันเป็นเขาที่ กินบ่ได้ครับเป็นเขากินบ่ได้เป็นเขา ซื้อขายก็บ่ได้เด้พี่น้องเป็นมัน มันเป็นเขาบ่ดีนะเขานกเขาเอิ้นบ้านผมเอิ้นเขานก ไปพี่น้องไปเบิ่งกันไปเสียบกันครับมันค่ำหรอกตะเวนก็ สุดแล้วครับตะเวน เดี๋ยวนี้คืนแล้วครับที่ค่ำก่อนครับ ไปครับไปเสียบกันครับ โอ้น้ำเคียง สีเดียนตัวใหญ่อยู่ครับมือนี่ ใส่เดือนตัวใหญ่อยู่ นี่จะเป็นแนวนี้ครับ มันมันปนมาได้ครับบ่เพิ่นบ่ได้ว่านเด้มันปนมาน้ำเขา น้ำไหหน้าน้ำรถเกี่ยวนะ แพ้ดีได้ครับจะต้องถอนออกต้องลกออกกันปีหน้าสิหลายกว่านี้เด้อครับ นี่แหละครับนี่แหละเขาโนกเคิน ไปว่านปุ๋ยพี่น้องเออแอวลัน แอวลุงน้อยลันไหม ก้มก็ไม่ค่อยถนัดได้ครับเดี๋ยวนี้ กินยาได้นวดไว้คู่มือ นั่งเอาครับ หว่านปุ๋ยโอ้ห่วง แอวมันลันขวดตัว บ่ได้ยกหนักเลยครับมันมันก้มลงซื่อๆก็เปลี่ยนบัดมันสิเปลี่ยน บ่ยากจักเม็ด ตะเวนใกล้ตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย หวานมาตะเวนอยู่ กูมือค่ำไหมครับมันเริ่มมีลมหนาว เริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนฤดูแล้วครับ มันสิค่ำไว ค่ำไวก็คือ ตะกี้อยู่ โอ้น้ำไอ้หญ้าคมเปล่าไรพี่น้อง มือถุงมือก็บ่ได้เอามา ขออนุญาตใส่ใส่ได้ไหมพี่น้องมันสิคำ คำลงขมือคำลงว่าปั๊บผมลงปั๊บปั๊บลงข้าวเดียวไหม มันสิบ่ทันงาน ขออนุญาตใส่ครับ เงินเสาจังมา หลุดกันครับ สิคำก่อนครับ ก็ มาพอกันครับตอนเช้าๆพี่น้องมื้อ สวยเติบละบ่เช้าดอก โมง เศษหลังจากเลิกการเลิกงานมาครับ สิมากูเบ็ดคือเก่าแล้วครับลมหนาวมากเลยพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว รู้สึกว่ามาแล้วครับนั่น เช้าก็เย็น สวยๆอยู่ครับ ลมหนาว ไปพี่น้องไปลุ้นกัน ตัวใดยั่งก็จะเอาตัวใดบ่ยั่งก็บ่ว่ากันเพราะว่ามาสวย ก็จังซี่แหละครับ เฮ็ดงานหากินนำเฮ็ดงานนำ ไปพี่น้องไปลุ้นกันไปหลังแรกแหกหมาน เป็นในหลังเลย มันดึงไปอยู่ครับ โอ้ยผมสิรุดแล้วครับ นี่รุดแล้วมาสวยโพด หลังที่สอง บ่มีครับจังก้อยมากูครับ คือเก่าละ หลังที่สองก็ไม่มี หลังที่สาม นี่ครับ คือเก่า ว่ามีหยังครับพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้ก็ว่ามีครับ แต่ห้อยดึงกับหลุด ปะลุ้นต่อครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ บรรยากาศ แดดแห้งครับมือนี่แดดแห้งไว้ครับ แดดแห้งอยู่ หลังก็คือเก่า ดึงไปอยู่ โอ้ยสิแห้วอีกสักบ่ละมือก็ได้ ว่าสิมาแก้มือหนองหนามแท่ง สิแห้วคือเก่าเพิ่นบ่ ดึงไปอยู่เด้อล่ะ แต่ผมบ่เคยมีปลา บ่ได้มายามว่าอ้อ ทำเลก็ดีดีพี่น้อง คือบ่มีปลาวะ มีปลามากินเลย หลังนี้ดึงไปอยู่ปลาเข็งหน่อยแล้วมันดึงไป ไม่มีปลาเลยพี่น้องเอ้ย คือเก่า เบิดแล้วบ่ ยังอยู่หลังนึง โอ้ยนกพี่น้องเห็นบ่ นกเจ้าขาว โอ้ยเบิดแล้ว ตัวนี้ เด้ เด้ มีปลาบ่โตพี่น้องเบ็ดเบิด บ่ทันได้จักโตพี่น้องเอ้ยมันสิกินแห้วอีกบ่มื้อนี้ <laughs> อืดคืออยากแท้ปูปลานี่ เออพี่น้องลังนี่ไหม พูดพูด อยู่ให้บ่ล่ะนี่พูด ปูนดึงอ้อมมาหั่น เบิ่งพี่น้อง คือบ่ติ่งหรือว่ามันหลุดไปอีกหรือบ่ รุ่นพี่น้อง มันคือบ่ติ่งเหรอ พูดมันดึงไปพุ่นพี่น้อง โอ้ยอย่าไม่หลุดเลยพี่น้องบ่เห็นโตเลยไหม มันหลวดไปพุ่น โอ้ย ปลาหรือเอียงบ่นี่ รุดแล้วครับซ่อมมึง โอ้ยเห็นตัวแล้วครับ ปลาเอียง ปลาดุกโอ้ยปลาดุกเอ้าก็ดึงอันนี้คักแท้ โอ้ยปลาคอใหญ่มันค่ายพี่น้องมันเตี้ย เห็นบ่ เนี่ย ปลาคอใหญ่มันค่ายปลา ปลาดุก มันกินแล้วมันค่ายเห็นบ่โอ้ย นี่เบิ่งง่ายๆเลยมันสิเป็น เป็นออกหลอกนะ คอใหญ่มันมากินปลาดุกตัวนี้ มันค่ายออก โอ้ยมันบ่ขอปลา มันบ่ขอโตมัน เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคันบ่ได้มายาม คันมายามอาจสิได้เด้ครับปลาตัวนี้ คอใหญ่ขนาดปลาดุกตัวใหญ่ปานปลาคอตัวนั้นตรงตัวใหญ่แห้งครับ เพราะมันกิน มันกินปลาดุกเลยนะ แสดงว่าปลา ปลาคอโอ้นี่ปลาคอน้อยครับ แสดงว่าปลาคอตัวนั้นตัวใหญ่ครับ สามารถกินปลาดุกตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ ปลาคอใหม่ครับ ติดเตเว่น คอหน่อย มันบ่กอนะแบบมันกอมันกอปลาดุกแล้วหวานมันก็ มันก็มาอบปลาดุกปลามันบ่กอปากมัน สังเกตเบิ่งมันสิหลุดแต่มื้อคืนแล้วครับเพราะมันเป็นห้อยโดนเติบอยู่เดียวบ่ ไปลุ้นต่อพี่น้อง ได้ก็เฮ็ดได้มันบ่ได้เนาะ เนี่ยนี่ก็หลุดครับ นี่ โอ้ยดึงไปนะ นั่นเบ็ดยังจะกองรองอยู่นะ หลุดหลุดครับ บ่ได้มาย้ำกันขึ้น บ่ได้ขออยู่กับจังใดบ่ได้บ่อยู่กับบ่ได้มัน โอ้ยหลังนี่พี่น้อง เบิ่งหลังนี่ไหม เบิ่งเบิ่งมันก่อนลงโอ้ยเห็นแล้วครับพี่น้องโอ้ยตายคูรูเลยครับนี่แหละผมว่ารุ่นนี้แหละมันติด นี่ครับตายใต้น้ำนี่ครับ ผมว่ารุ่นนี้แหละกินปลาดุกมาหัน นี่พี่น้องคูรูอยู่นี่ ใหญ่เลยครับแต่ว่าตายสร้างฮ้อนว่าแต่มันได้ อื้อนั่น นี่แหละผมว่ารุ่นนี้แหละ ติดมาหันไหม รุ่นนี้แหละ ที่มัน กินปลาดุก นี่พี่น้อง ตายหมดไปยังหนึ่งครับหนึ่ง โอ้หวานสิบ่ได้ หนึ่งครับหนึ่ง นี่ละรุ่นนี้ละมันค่ายปลาดุกหัน โอ้ติดเลยครับแต่ว่ามันอยู่ โอ้ ติด ติดเหลือกมันครับ เอาได้กินละบานว่านสิเหี่ยวว่านสิได้กินเหี่ยวอีก ว่านสิได้กินเหี่ยวกินเหี่ยวอีก อดยากครับพี่น้องมันติดพุงมัน อดยากก็อดเอา <laughs> อดแต่มันได้ ขอให้มันได้ แต่มายามขึ้นนี่ผมว่าสิได้หลายตัวอยู่ มันบ่ได้มายามครับมันมาเฮ็ดแนวเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานก็ต้อง หนีงานมากก็บ่ได้ บ่ใส่ก็ ก็จะบ่มีกินบ่แม่นบ่มีกินดอกครับก็พอได้ลด ค่าใช้จ่ายไป ได้น้อยได้หลายเราก็ สร้างหัวมัน ครับ ครับผมก็ไปแค่สองแก่ๆครับ ผมติดดีก็ได้อยู่ดอกครับ ติดไปเวียน ลุ้นต่อลุ้นต่อ ก็ได้ติดดีก็พอได้ก็ได้ติดบ่ดีก็บ่ได้กินมันทนละ มันจะกินสังเกตว่ามันกินแต่เว้นกับปลา กินแต่หัวค่ำน่ะนะ หลังนี้ กินแต่หลัง หลุดครับ ปลายังดอกปลาเค็งบ่จัก กินแต่เว้นคิดว่า เพราะว่ามัน มันสิหลุดตัวใดมันบ่หลุดก็ตายจังซั่นนะ กินแต่เว้น ไปหลุดต่อครับ เบื้องหลังนี่พี่น้อง อุ้ยมัดคือกันครับปลาไหลเด้นี่มันมัดเนี่ยอยู่ให้บ่น้อมา อยู่ให้บ่น้อ ปลาไหลครับ เป็นม้วนเนี่ย ดึงกจ้องเลยครับ ลงมักเลิกเลย อยู่บ่น้อมาคือบ่เห็นโตล่ะ ย่านบ่อยู่อยู่พี่น้อง ใช่เหรอ คือบ่เห็นครับ มันเลย เบ็ดก็จักอยู่ไส โอ้ยพออยู่เข้าไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้ว รุดแล้ว รุดอีกคือเก่า เพราะว่า มันดึงมาแล้วไหม เห็นตัวปลา นั่นรุดครับ ปลาไหลหรือปลาคอใหญ่แล้ว ว่าปลาไหลมันคือบ่มันคือบ่เป็นหมุนหมุน ไปพี่น้องยังอยู่ สองสามหลังสุดท้ายครับ รุดหลายครับ รุดแล้ว มันถึงปลาอยู่มันหลุด เห็นเห็นก็สามสี่ตัว หลังนี่ก็บ่มีหยังครับ นี่แหล้วครับมันบ่ได้มายามคืน แสดงว่ามีปลาอยู่ บ่ได้มันซื้อ ยังสองหลังสุดท้ายครับ หลังนี่ก็บ่มีครับ หลังผมก็เกิงเดิงอยู่ครับคือสิบ่มีดอกหลังนี่ ว่าแล้วครับสรุปแล้วว่า ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเหรอครับกับปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ที่ครับพี่น้องผลงาน ปลาดุกตัวนี้ปลาคอค่ายออกนี่นะครับ คอใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ถือว่าได้หนึ่งอยู่ครับ ครับพี่น้องก็ได้หนึ่งอยู่ครับ ในปลาตัวหนึ่ง กับปลาคอน้อย ตัวหนึ่งปลาดุกตีมันค่ายนั่นแหละ ได้อยู่ครับก็ได้กินอยู่ครับเดี๋ยวคาบเขาอยู่แต่คาบหนึ่งอยู่วานสีแห้ว ผมสังเกตว่าปลามันหลุดหลายไหม เห็นเห็นอยู่นี่ปลาคอนี่ หลุดนั่นประมาณสามตัวครับ จะเป็นตัวใหญ่เติบ โดยเฉพาะตัวที่มันค่ายปลาดุกออกนะเป็นตัวใหญ่แห้ง แล้วปลาไหลตัวหนึ่งครับเพราะว่ามันปลาไหลสังเกตมัน ถ้ามันติดมันสิ เบ็ดมันสิ เชือกมันสิหมุนๆนะ ปลาไหลนี่หลุดตัวหนึ่งครับ ก็มีปลาอยู่แต่ว่าผมบ่ได้มายามครับปัญหาคือว่าบ่ได้มายามกลางคืน บานมากกับมายามเช้าก็สวยๆครับตัวใดมันติดดีก็จังไดนะคันได้ก็ตายเบิด <laughs> นี่แหละครับก็ คือว่าเนาะหน้าที่การงานเฮาก็ไปเฮ็ด หากินเนาะก็หา ไปตามนี่แหละครับ มันก็เลือกบ่ได้เนาะชีวิต คนบ้านเฮา ก็ลมหนาวกำลังมาแล้วครับพี่น้องลมหนาวก็มาเรื่อยๆกำลังลงมาตั้งแต่ว่านครับ แต่ก็บ่หนาวดอกแต่ว่าก็เป็นลมเย็นๆสบายๆครับตอนนี้ เขากำลัง กำลังยิงแขว นี่ครับ ก็เอิ้นว่ายิงแขวกำลังสิ ออกห่วงนะครับ ก็ พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับก็ทำมาหากินไปเรื่อยๆ ก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามมาให้กำลังใจลุงน้อย บ่ว่าสิได้หรือบ่ได้ ก็ให้กำลังใจลุงน้อยตลอด ก็ฝากกดกดติดตามผู้ที่เพิ่นเขามาใหม่ก็มาเบิ่งใหม่ก็ติดตามลุงน้อยเด้อ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ลุงน้อยก็สิ เฮ็ดคลิปทำมาหากินไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ คลิปหน้าจึงเจอกันใหม่ว่าสิไปหมายใดครับ จังลุ้นกันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปเมื่อพี่น้อง